ECU ทั้งหลายวันนี้วันที่ 7 มกราคมขึ้นปีเสือนะครับ เสือปีนี้ดุแน่ครับดุแน่ๆรับรองได้นะครับ คอยดูไว้ดูตรงไหนนะครับ ดู GDP ไว้ หลายคนว่า GDP จะดีขึ้นไม่แน่นอนคอยดู GDP ปีนี้นะครับ อาจจะบวกลบศูนย์นะครับ ไม่ได้โตปีละ 3% 5% อย่างที่คาดแล้วครับ นี่คือเรื่องของเศรษฐกิจ ส่วนเรื่องนี่ครับไอมิครอนเอ่ยโควิดเอ่ยจะอยู่กับเราอีกอย่างน้อย1ปีครับ ทุกคนบอกอีกแล้ว เพราะฉะนั้น 1สุขภาพอนามัยเรา รัฐบาลต้องใช้เงินเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยเราเยอะแยะมหาศาลนะครับเพื่อจะ maintain quality ของสุขภาพอนามัย 2เศรษฐกิจจะไม่ดีครับนะครับ รับรองได้ครับไม่ดีแน่ๆนะครับ บริษัททั้งหลายจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะรายได้จะไม่ดีนะครับ พวกนี้จะเกิดขึ้นกับสังคมเรา เราต้องอยู่กับมันให้ได้ เรื่องที่3ไปเปิดดูทั่วไปนะแม้ว่าคุณสนธิคุณใครอยู่ในทีวีทั้งหลาย ระวังไว้ปีนี้เป็นปีในการรบกันระหว่างอเมริกากับจีน สงครามทั้งสงครามโลกและสงครามโรคจะเกิดขึ้นรุนแรงในปีนี้ อเมริกาจะเอาเรือรบมาจอดในอ่าวไทยเต็มไปหมดแล้วครับ นี่คงจะพูดเรื่องวันศุกร์นะครับ วันศุกร์นี้พบกับอาจารย์มานพเรื่องเกี่ยวกับกระตุ้นเศรษฐกิจระยะยาว ระยะกลางระยะสั้นระยะสั้นพิเศษ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ กับความมั่นคงของประเทศไทยด้วยนะครับ ถ้าใครจำได้ ยูคลิปของอาจารย์มานพที่พูดในวันศุกร์พูดเสมอๆว่า นะครับกลยุทธ์อ่าวไทย ท่านอาคมนะครับ ท่านศักดิ์สยามรัฐมนตรีคมนาคม และท่านประยุทธ์ กรุณากลับไปคิดดูเราจะเอาไงกับตัวนี้นะอ่าวไทยเป็นอ่าวเปิดนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับทะเลจีน ทะเลจีนเรือรบเต็มไปหมดเลย ระหว่างที่เขาพักรบเขาเอาเรือรบมาจอดในอ่าวไทยได้ไหมจอดได้ อเมริกาเนี่ยจอดได้ถึงอู่ตะเภาเอานิวเคลียร์มาตั้งอู่ตะเภาได้ก็ตั้งได้อีก นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยกำลังถูกดึงเข้าไปใน ห่วงโซ่ของสงคราม ถ้าเราไม่มี strategy ในเรื่องอ่าวไทย ผมเสนอแล้วอ่าวไทยให้อ่าวไทยตอนใน ซึ่งทำสะพานเชื่อมแล้วนะครับ คือระหว่างหัวหินพัทยา นะหัวหินพัทยาไม่ให้เรือรบล่วงล้ำเข้าไปในแม่น้ำเจ้าพระยา อย่าให้เหมือนสมัยอยุธยานะครับ สมัยอยุธยานั้นชาติอะไรครับ ชาติโปรตุเกสเอาเรือรบไปเอาปืนจ่อในอยุธยานะครับ ในรัชกาลที่ 5 เรือรบฝรั่งเศส เรือรบอังกฤษเข้ามาจอในพระราชวังเนี่ยเอาเข้ามาได้ยังไงครับ มาจอตรงหน้าท่าราชวรดิตเลยไปดูสิครับ เราอย่ายอมเช่นนั้นนะครับ ไล่เรือรบออกไปซะอย่าให้อยู่ในเขต อ่าวไทยชั้นใน เหลืออ่าวไทยชั้นกลางอ่าวไทยชั้นกลางช่วงไหนครับ อ่าวไทยชั้นในเราทำบริดจ์นะครับ เชื่อมซะ100 กิโลเท่านั้นนะครับ รีบทำซะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยนะครับ อันที่สองคือระหว่างระยองกับระนอง ตรงนี้300 กิโล ทำยื่นเป็นเพียยื่นมาสองข้าง ให้เว้นตรงกลางไว้ กิโลให้เรือเข้าออกได้เป็นประตูแคบๆอันหนึ่งอ่าวไทยชั้นกลางเราก็ตั้ง strategy ได้ เรือเข้ามาได้นะแต่ต้องรีบออกไปส่วนอ่าวชั้นนอกซึ่งมันใต้กับทะเลจีนนะครับคือแหลมยวน นะครับมาถึงนราธิวาสหรือสงขลาตอนนี้กึ่งปิดกึ่งเปิดนะครับให้เป็นท่าเรือ2อันไว้ วิธีนี้อ่าวไทยจะได้ถูกกำหนดการใช้นะครับให้กระทัดรัดยิ่งขึ้นให้มั่นคงยิ่งขึ้นอเมริกาจะได้รู้ ท่านหลังจาก อะไรครับซ้อมรบคอบราแล้วเอาเรือรบนะครับกองพันที่7เรือรบนะครับกองทัพเรือที่7กองทัพเรือที่5มาจอดในอ่าวไทยสัก200ลำขณะนี้ทำได้นะครับ ต่อไปเอาออกไปซะอย่าให้มาจอดในที่นี้นะครับไปจอดที่โอกินาวาไปจอดอย่าดึงไทยเป็นหับตัวนี้ ส่วนที่สัตหีบท่านหลงเขาลมเขาแล้วสมัยท่าน นายก ยิ่งลักษณ์สงสารเหลือเกินทางคุณทักษิณเอาผู้หญิงมารับนี่จะเอาลูกมารับอีกแล้วกรุณานะครับสงสารลูกบ้างค่ะคุณทักษิณครับอย่าได้เอา ผู้หญิงมาใช้งานจนกระทั่งเขามีปัญหาเยอะไม่ว่าน้องสาวไม่ว่าลูกสาว ขอสักทีนะครับขอใบบุญเลยจะให้รางวัลให้รางวัลกับลูกกับหลานนะอย่าเข้ามายุ่ง ตัวท่านเองอ่ะตัวคนเดียว ลงมาลุยนะครับอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่นะครับนี่คือการเมืองมันยุ่งเกี่ยวนะครับตอนรัฐมนตรีนายกยิ่งลักษณ์เซ็นสัญญาครับให้เขาใช้ฐานทัพเรือสัตหีบทั้งกองทัพเรือทัพอากาศได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทบทวนดูอีกทีควรหรือไม่ควรนะครับสรุปว่ากระตุ้นเศรษฐกิจระยะยาวนะครับของเราเนี่ยครับให้ไปทบทวนกลยุทธ์อ่าวไทยซึ่งจะเชื่อม Eastern Seaboard กับ Southern Seaboard Southern Seaboard ผมพูดหลายทีแล้วเชื่อมสองทะเลซะนะ Eastern Seaboard กับ Southern Seaboard เชื่อมได้อ่าวไทยซะอ่าวไทยไปอ่าวไทยชั้นในชั้นกลางชั้นนอกซะนี่ ในการเชื่อมตรงนี้ ส่วนประเทศไทยในยุค 5.0 เนี่ยจงทำเป็นโครงข่าย network ของ Southeast Asia ซะ นะครับเป็นถนนเป็นตรงข่ายเงี้ยเหนือใต้ลงมาจีนลงมาได้ญี่ปุ่นลงมาได้ถึงล่างเลย East West จอยกันซะ ของเรา East West ยังไม่ได้จอยกัน เหนือขึ้นไปนอกประเทศไทยมี One Belt One Road ของเมืองจีนแล้ว ขณะนี้รถไฟเมืองจีนลงมาถึงที่ไหนครับเมืองลาวเมืองเวียงจันทน์เวียงจันทน์กับหนองคายอ่ะวิ่ง2 ก้าวก็ข้ามไปแล้วจงใช้ความ ที่ linkage ให้เป็นประโยชน์กระโดดเกาะเข็มขัดเมืองจีนผ่านเวียงจันทน์ เพราะฉะนั้น RECU รุ่นใหม่ผมจะพาไปลงทุนต่างประเทศประเทศที่ใกล้เคียงที่สุดคือประเทศลาว จุดที่น่าสนใจที่สุด location นั้นจะคือเวียงจันทน์ location ยังสำคัญอยู่ส่วน networking ก็สำคัญเพราะฉะนั้นประเทศไทยควรจะเชื่อม East West 3 ช่อง 1 มุกดาหารกับตาก แล้วไปลงทะเลสองฝั่งนี้ นะสองติดข้างบนนะครับสองข้างล่างเนี่ยนะครับ อะไรกับทวาย วิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ มาลงตรงนี้ใต้มุกดาหารลงไปอีกทีนะที่ไหนที่ ผ่านสุรินทร์ผ่าน ขอนแก่นนะครับ เชื่อมลงมาเป็นประเทศไทยช่วงล่างนะครับอย่างช่วงล่างสุดก็คือ พัทยา นี่ครับเชื่อม East West Network ในช่วง 5.0 เนี่ยท่านรัฐมนตรีคมนาคมท่านรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศท่านรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาเศรษฐกิจรวมท่านนายกด้วยให้ความสำคัญตรงนี้มันจะสร้าง networking ทั้งหมดเลย ยกนอกเหนือจากการที่เราปรับขบวนการผลิต นะรถยนต์เรานะครับเป็น EV หมดแล้วนะครับ เลิกใช้ ฟอสซิลซะมาใช้อย่างอื่นนะครับ ท่านั้นพวกเราชาว RECU ทั้งหลายครับการเปลี่ยนแปลงเนี้ยนะครับเราเปลี่ยนด้วยระบบนะครับฐานการผลิตนะครับเปลี่ยนการผลิตให้เน้นเรื่องอาหารยารักษาโรคให้เน้นเรื่องการใช้ solar energy แทนฟอสซิลมันจะเปลี่ยนประเทศหมดเลยนะครับนี่การผลิตนะครับอันที่สองลงทุนใน infrastructure เยอะๆครับนะครับพวกนี้มันจะสร้างงานเองจะทำให้แข็งขันจริงๆเอง ก็หวังว่า RECU เราถ้าไม่เรียนไม่ทราบกลับไปเรียน RE ซะ Senior นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะประมาณ4เรื่องครับเปลี่ยน mindset ไปเรียนซะไม่ใช่มาก่อนคิดอะไรไม่ออกทำคอนโด นั้นตกทะเลตายไปแล้วนะฮะ2เปลี่ยนแปลงด้วย innovation ต้องเป็นของใหม่ครับ เทคโนโลยีใหม่อะไรใหม่นี่คือ C คือ change I คือ innovation I ที่3คือ international and global นะครับต้องออกไปนอกประเทศเมื่อกี้ผมพูดแล้วนะครับว่าเวียงจันทร์ลาวต้องสนใจมากอันสุดท้ายคือ digital เทคโนโลยีมันเปลี่ยนทำพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างผมเนี่ยเปลี่ยนนะครับกินข้าวผ่าน Grab เนี่ยนะครับอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเทคโนโลยีเปลี่ยนนะครับพฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนนะครับเช่น Metaverse คืออะไรเงี้ยนะครับ 5.0 คือ Robotic เป็นอะไรพวกนี้เราจะไปใส่อยู่ใน RECU Senior รุ่นหน้านะครับไปเรียนซะแล้วจะพาไปดูงานต่างประเทศครับ นะครับรุ่นหน้าจะมี Special Project เนี่ยครึ่งหนึ่งไม่ให้ทำของเก่าคิดของใหม่2พาไปต่างประเทศต่างประเทศที่ใกล้ที่สุด CLMV รวมทั้งไชน่าด้วย และยุโรปอเมริกาไม่ต้องไปครับมันไกลเกินไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน RECU นะครับเพราะฉะนั้นกระตุ้นเศรษฐกิจสำคัญครับ กระตุ้นด้วยแต่นี่ความมั่นคงในอ่าวไทยสำคัญครับนะครับแล้วก็ผมจะไม่พูดเรื่องผู้ว่าวันนี้ผู้ว่าจะพูดวันจันทร์ผู้ว่าชัดแล้วสองค่ายชอทั้งคู่นะครับ จบ MIT ทั้งคู่ดูสิทีมท่านจะเป็นใครมีผู้หญิงไหมจะมาทำอะไรให้กับกทมนะครับขณะนี้ก็เลือกตั้งซ่อมไปก่อนทะเลาะเบาะแว้งอุตลุดเลยแต่เราเลือกท่านโดยตรงนะครับ ไม่ได้เลือกนะเหมือนนายกรัฐมนตรีไม่ได้เลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรง เราเลือกผู้ว่าโดยตรงเพราะนั้นท่านต้องเป็นคนเก่งและคนดีครับผมจะพูดเรื่องวันจันทร์นะครับของด็อกเตอร์เนี่ยนะครับวันนี้ขอฝากไว้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะยาว ให้ความสำคัญของอ่าวไทยช่วยไปบอกท่านทุกพรรคด้วยนะครับ ยุทธศาสตร์อ่าวไทย บอกท่านนายกรัฐมนตรีบอกฝ่ายคมนาคมบอกฝ่ายวางแผนบอกฝ่ายความมั่นคงซะ ต้องคิดนะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านขอให้โชคดีครับโควิดจะอยู่กับเราอยู่กับมันไม่ต้องไปกลัวมัน โควิดคือเพื่อนเรานะครับอย่าไปกลัวมันเราอย่าไปยอมให้มันเข้ามาในตัวเรามากนะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านขอให้โชคดีห้ามทะเลาะกันห้ามทะเลาะกันห้ามทะเลาะกันครับ